พี่แหม่มแต่งงานมานานแล้วแต่ไม่มีลูกอันนี้คือตั้งใจ
ค่ะ ตั้งใจตั้งใจที่จะไม่มี อืม
อืมคุยกันกับ
คุยกัน
กับสามี
มันเหมือนช่วงแรกที่มีได้อะก็แบบเออเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนต่างคนต่างทำงาน พี่ก็เพิ่งมาอยู่ อาร์ เอส สามีก็เพิ่งเปิดบริษัท พอผ่านกันเดี๋ยวก่อนไปสักพักนึงเราก็เริ่มแบบเดี๋ยวนะ สามสิบห้าแล้ว อีกนิดนึงลูกก็จะออกมาเป็นผักแล้วนะ
อืม
ก็คุยกันว่าจะเอายังไง สามีก็เขาก็พูดมาคำนึงก็บอกเราอยู่กันสองคนก็ได้นะ โอ้แบบยกภูเขาออกจากอกอะ
อืม โล่ง
เหมือนแบบ
แสดงว่าเราไม่ได้อยากมีอยู่แล้ว
พี่เฉยๆ พี่
อืม
อืม
เฉยๆมาก คือเป็นคนไม่ไม่รู้สึกว่าต้องมีอะไรเพื่ออะไร
แล้วคุณแม่ล่ะ
นั่นน่ะสิกำลังจะถามว่าน่าจะไม่มีผู้ใหญ่เรียกร้องเหรอคะ
เออ รายรายการนี้อย่าให้แม่ดูนะ
แปลว่าคุณแม่อยากให้มีใช่ไหม
<laughs>
งอน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้เริ่มมีประโยคแบบแหวนเหวินเพชรที่ที่ดินอะไรต่ออะไร
จะเอาไปให้ใคร
จะไปให้ใครไอ้พวกนี้ลูกหลานก็ไม่มี
อื
เออ
ใช่เพราะโมเมก็ไม่มี
ม
ถูก ก็เลยบอกว่า นี่ไงลูกลูก
เออ
ลูกยังอยู่นี่ไม่ต้องพูดถึงหลาน
แล้วก็มี มีเมย์อีก
ถูก
เออนี่ไงให้ได้ <laughs> ให้มาเลย
ให้มาเลย ให้ตอนนี้เลยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องรอไม่ต้องรอถึงหลานอืม
อย่ารอแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ คือเราเรามองว่าลูกคือห่วงนะคะ พี่เห็นเพื่อนทุกวันนี้ที่มีลูกอ่ะ
อืม
ครึ่งหนึ่งแน่นอนเขามีความสุข คนมีลูกแล้วมีความสุขสุขมากไปเลย
อืมอืม
อ่า
อืม
อืม
แต่อีกครึ่งหนึ่งคือคุณก็ต้องห่วงเขาไปจนเขาโต
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราเลือกได้ แน่นอนถ้าเรามีพี่เชื่อว่าพี่จะมีความสุข พี่เชื่อว่าพี่จะเลี้ยงเขาดี
อืม
แต่ในเมื่อมันไม่มี
ก็ไม่มี
ก็ไม่มีแล้วก็โล่งดี
แล้วไม่กลัวเหรอแก่ๆแล้วใครจะดูแลเราอ่ะ
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าแก่ๆแล้วลูกมันจะเลี้ยงเรา
อืม
มันวันนี้มันเด็กทำงานวันนี้มันไม่เหมือนรุ่นเรานะ ที่ทำงานแล้วเก็บเงินมีทุกอย่างอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าในเมื่อไม่มีแล้วมองไปข้างหน้าเลย แน่นอนไม่มีลูกคอยรับผิดชอบงั้นทำไง
อืม
เก็บเงินสิคะ
ต้องมีตังค์อ่าถูกต้องค่ะ
ใช้เงินทำงานค่ะ nursing home มีเยอะแยะ
อืม
well being ทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่บอกว่าเตรียมตัวจะไปอยู่บ้านพักคนชรา
อืม
นี่คือเราคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เราคิดอย่างนั้นจริงๆหนึ่งเราต้องไม่เป็นภาระให้ใคร คือโมเมเป็นน้อง
ค่ะ
แต่เขาก็ต้องมีชีวิตของเขา
อือหือ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่บ้านพักคนชราคุณอย่ามองว่าต้องไปอยู่แบบรันทดน้ำตาร่วงคิดถึง
อุ้ย
เออใช่
ลูกถึง
เดี๋ยวนี้
ใช่
หลานนะ
หรูหราไฮโซ
บ้านพักคนชราที่มันแบบดีๆ
เฮ้ย
โอ
แบบเหมือนรี้สอร์ทอะ
ถูกต้องตื่นเช้ามาโดดน้ำตื่นเช้ามาโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โดดไม่ไหวแล้วมั้งพี่วัยนั้น
โดดไหวแต่ไม่ขึ้นมาไง
อะ อะไร
ตกเย็นก็งมมาขึ้นมา คือคิดอย่างนั้นค่ะว่าเราก็เลือกที่ที่เราสบายใจ เรามีเพื่อนวัยเดียวกัน เราไม่ต้องรำคาญเด็ก เด็กไม่ต้องรำคาญเรา
อืมอืม
แล้วก็เก็บเงินไว้
ค่ะ
เจ็บป่วยมีข้อจำกัด เช่น ป่วยแค่นี้รักษาได้ ป่วยเกินจากนี้กรุณาปล่อยให้ดิฉัน
ไปตามทางของของธรรมชาติ
สิ้นชีพไปตามทางของธรรมชาติอย่ามาใส่ท่อ
อืม
อย่ามาฉีดนู่นนั่นนี่
อืม
แล้วก็ไม่เป็นภาระใคร
อืม
พี่บริจาคร่างกายเรียบร้อย
อ๋
หนูด้วย
อืม
อ
แค่ว่าแค่ว่าตอนจะผ่าช่วยช่วยรักษาหน้าดิฉันนิดนึง
อ่านด้วย อืม
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ
แสดงว่าพี่แหม่มก็เป็นคนวางแผน plan ไปในช่วงท้ายๆของชีวิตไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาจริงๆอย่าเรียกว่าวางแผนนะเรียกว่าดูไว้อย่างนั้น
อืม อื
ถ้าทำได้
อืม
แ
ม
อืม
ต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังอยู่ในลูปที่เรายังมีครอบครัวใช่ไหมคะ
แล้วสมบัติจะยกให้ใครฮะ
เออ
น้องพอล
<laughs>
ที่ต้มยำอมรินทร์